สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะจ๊ะ กลับมาพบกับรายการ voilà snow best อีกแล้วนะจ๊ะ รายการ voilà snow best ยังอยู่กับน้อง snow best คนเดิมนะจ๊ะ ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมดูดีขึ้นนะเพื่อนๆก็แบบผลิตภัณฑ์วันนี้ด้วยแหละมั้งที่จะมารีวิวนะจ๊ะ รายการ voilà snow best เป็นรายการที่จะมาแฉจริง ๆ ว่าอะไรดี อะไรไม่ดีอะไรแบบเฮ้ยแกโยนทิ้งไปเถอะอะไรดีอะไรมาบอกเพื่อนๆทุกคนโดยเราไม่ได้รับสปอนเซอร์จากแบรนด์ใดๆทั้งสิ้น ขอย้ำว่าสปอนเซอร์ที่มาจาก ทุกผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยมาจากตัวเราเอง ซื้อเองทุกอันเจ็บเองทำตัวเองแล้วก็เจ็บเอง ซื้อเองไม่ได้รับการสนับสนุนอะไรก็ตามหรือในบางครั้งก็จะมาสอนอาจจะมาสอนเพื่อนๆแต่งหน้าในลุคง่ายๆอาจจะแบบ everyday look หรือไม่ก็แบบถ้าไม่ง่ายก็จะเป็นพวกเทศกาลบ้าอะไรแบบนี้ฮาโลวีนแบบนี้มาสอนแต่งหน้าผีก็ไม่ง่ายนะ เออไม่ใช่ลุคง่ายๆคือ everyday look แต่ว่าแต่งหน้าผีนี้ไม่ถือว่าลุคง่ายนะเออถ้าลุคง่ายฉันเชื่อว่าจะมีคนแต่งไปสักกี่คนโอเค จะมีคนแต่งไปไม่ถึงกี่คนถูกปะที่จะแต่งออกไป
Okay.
ก็ในวันนี้กลับมาเจอกันอีกแล้ว วันนี้จะกลับมารีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมในสิ่งที่ดีๆ กันบ้าง สิ่งที่ดีในวันนี้นะจ๊ะเพื่อนๆทุกคนอาจจะหาไฮไลท์ที่ดีๆ ในท้องตลาดใช่ปะไฮไลท์ที่ดีๆเนี่ยเคยใช้ไฮไลท์อยู่อันหนึ่งที่แบบเฮ้ยแกแบบซัดทิ้งเธออะไรแบบนี้ก็คือไฮไลท์ตลาดอะไรแบบนี้มันไม่ดีนะ ไม่ใช่ว่าตลาดฉันไปซื้อมาจากตลาดสดหน้าปากซอยนะไฮไลท์ตลาดก็ไปถึง drug store อะไรแบบ drug store มันก็ไม่ได้ดีทุกอัน แล้วก็ high end มันก็ไม่ได้บอกว่าดีทุกอันนะ แต่วันนี้เรามาดูกันว่า ของหนึ่งชิ้นที่มันดีดีที่แบบว่าติดตลาดเหลือเกิน แล้วก็เป็นแบรนด์เดียวที่เขาทำด้วยนะไฮไลท์แล้วก็ใช้ชื่อนี้ วันนี้เราจะมาพบกับ bobbi brown shimmer brick นะจ๊ะ bobbi brown shimmer brick ของเราในวันนี้นะจ๊ะ รุ่นนี้เลย เป็นรุ่น limited edition นานแล้วแต่ว่าไม่รู้ limited ช่วงไหน แต่เฮ้ยแกมันแบบ แต่ว่าสิ่งที่ข้างในเปิดมาปุ๊บฟรึบฟรึบฟรึบ สวยไหมจ๊ะ สวยไหม สวยใช่ไหมมันมากับที่ปิดมันแบบนี้ เพราะว่า brick มันกันกระแทก brick ก็คือก้อนอิฐไงสีอิฐสีอะไรแบบเนี้ยกระจกใหญ่เท่าหน้าฉันเลยอะแก หน้าฉันใหญ่แล้วกระจกใหญ่กว่าหน้าฉันอีกอะคือมันใหญ่มาก ถ้าทำตกตอนนี้คือแบบ กรี๊ดลั่น โอเค เพราะฉะนั้นแล้วอันนี้เราไม่ได้รับการโฆษณาเราใช้เองแล้วก็มันดีจริง ๆ แกย้ำว่ามันดีจริง ๆ ดีไม่ดี ดูข้างใน ข้างในประกอบอันนี้เป็นสีเดี๋ยวบอกชื่อสีก่อน อันนี้ที่มีเป็นสี sandstone น่าจะเป็นช่วง Limited Edition ปีที่แล้ว ซึ่งเสียใจด้วยนะจ๊ะว่าเธอหาซื้อไม่ได้แล้ว สี sandstone ข้างในนะจ๊ะ ในนี้อะไรวะ เขาบอกว่าเป็น Shimmer Brick Compact เป็น Compact นะจ๊ะ แล้วก็ปริมาณ 10.3 กรัม 10.3 กรัมก็ใหญ่ คือสีข้างในจะเป็นสีที่ไล่สีตามนี้เลยนะจ๊ะ เป็นสีอ่อนแล้วก็เป็นสีเข้ม โอเค เดี๋ยวลองปาด หนึ่งครั้ง แล้วก็สวอตไปบนเห็นปะแกมันแบบ คือแบบมันดีมาก สีมันสวยมากแบบ แกคิดดูว่าอยู่บนมือฉันยังสวยอ่ะ แกคิดดูว่าแบบเราทาไปงานกลางคืนแบบฟลุงฟลิงฟลุงฟลิงเจอแสงไฟสีส้มฟลุงฟลิงหรือทาไปงานกลางวันแกไปแบบไปเชงเม้งแบบนี้อยากทาไปอะไรแบบเนี้ยก็แบบเฮ้ยแบบว่าอากงอาม่าแบบมาถามไม่ใช่ว่าอากงอาม่าที่ตายแล้วนะอากงอาม่าที่แบบอยู่แถวนั้นนะแกไม่ต้องไปคิดว่าแบบ อากงอาม่าที่อยู่แถวนั้นแบบลือสวยจังเลยอะอะไรแบบนี้ก็บอกไปเลย Bobbi Brown Shimmer Brick จ้าแกคิดดูว่ามันจะสวยขนาดไหนถ้ามันอยู่บนหน้าเราอะ แกเชื่อปะว่ามันสวย แล้วเพื่อนๆหลายคนก็ถามว่าพี่พี่ใช้แปรงอะไรทา แปรงที่พี่ใช้ทาเป็นแปรง Real Techniques แปรง Real Techniques อันนี้แบบทาไปแค่แบบตรงนี้อะแก ตรงนี้สันจมูกแล้วตรงหน้าผากแล้วก็ตรงนี้นิดนึง มันดีมาก เชื่อไม่เชื่อมาดูกัน โอเค เราแตะแปรงขึ้นมาเคาะนิดนึง
Okay.
แล้วก็ทาไป น้องดูสิ มันแบบฟรุ้งฟริ้งไหมฟรุ้งฟริ้งปะทาอีกฝั่งหนึ่ง หูย มันแบบดูอลังมากเลยแก เคาะหน่อยทาตรงสันจมูก แล้วก็หน้าผาก โอ้ย หน้าผากแล้วก็ตรงปากให้เรียกแบบ หืม สวยใช่ไหมล่ะ อย่าลืมเก็บอันนี้ไว้นะ อันนี้ไม่ใช่แบบเขาให้มาแล้วหนูขว้างทิ้งค่ะพี่หนูไม่อยากได้ แกมัน brick แกปิดไปปุ๊บใส่ในกระเป๋าแตกโครมเคลมโครมเคลมฉันไม่รับผิดชอบนะ ฉันไม่รู้ด้วยนะ เพราะว่า เพื่อนๆจะควรสังเกตว่ามันไม่ได้มาแบบ เป็นแบบคอนเทนเนอร์ที่แบ่งกัน มันมาอันเดียวกันรวมกันหมดเลย เพราะฉะนั้นแล้วมันมีโอกาสที่จะแตกถ้าเราไม่ได้แบบ ปิดพลาสติกมันไปปุ๊บพกเดินทางไปกับดิฉันทุกทริป เกือบทุกทริป บางครั้งก็เอาอันอื่นไปบ้าง เพราะว่าบางครั้งไปวันเดียวฉันก็ไม่ต้องพาแบบอันเท่าแม่เจ้าใหญ่เท่าบ้านไปถูกปะเพราะฉะนั้นแล้ว คุ้มมาก แต่เสียใจด้วยว่าตอนนี้ Shimmer Brick มันไม่ได้มีสีนี้แล้ว Shimmer Brick ที่ Bobbi Brown ทำมา Bobbi Brown ไม่ได้บอกว่าทำ Shimmer Brick เพื่อมาให้เป็นไฮไลท์อย่างเดียว เพราะฉะนั้นเรามีข้อมูลมาบอกเพื่อนๆว่า Bobbi Brown Shimmer Brick ปัจจุบันแล้วมี Shimmer Brick สีอะไรบ้าง สีแรกคือสีบลอนด์สีบลอนด์หนูมาเป็น bronzer ก็สวยลูก สีไม่แค่ของพี่เลย สีที่สองคือสีเบจ you เอามาเป็นไฮไลท์นี่แบบอลังการงานสร้างเวอร์มากเวอร์วังมาก อันที่สาม Bobbi Brown เขามีสี rose สี rose เขาบอกว่าเอามาทำเป็น blush on ได้สวยงามอลังการอีกอันนึง แล้วก็สี Nectar และสีต่อไปก็คือ Pink Quartz เขามีด้วยกัน 5 สีนะน้อง คือสีนี้เป็น limited edition พี่ต้องขอโทษด้วยว่าพี่ไม่มีสิ่งนี้ สีนี้ไม่มีขายในประเทศนี้แล้ว ประเทศต่างๆก็ไม่มีแล้วสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะทราบว่าหนูจะหาซื้อได้ที่ไหนพี่ หนูไปเลยจ้ะ Bobbi Brown ทุกสาขาทั่วประเทศ ย้ำว่า Bobbi Brown มีทุกสาขาทั่วประเทศ และปัจจุบันนี้ Bobbi Brown ยังเปิดโอกาสให้ทุกคนได้ตามหาซื้อกันโดย Bobbi Brown มีบริการออนไลน์ช้อปปิ้งนะจ๊ะ เข้าไปที่ www.bobbybrown.com คิดว่าอย่างนี้แหละ ลองไปหาดูใน Google bobbybrown.com/thailand อะไรก็ว่าไป เราไม่ได้ซื้อมาเพื่อแบบว่าอวดอ้างว่าแกฉันมีนะอะไรแบบนี้ฉันมาบอกว่ามันดีจริงแก มันดีจริงๆนะ แล้วก็เราก็ไม่ได้รับการสนับสนุนจาก Bobbi Brown ประเทศไทย หรือ Bobbi Brown ต่างประเทศใดทั้งสิ้นฉันซื้อเอง ฉันเสียเงินซื้อมาเอง แล้วก็ฉันก็มาบอกทุกคนว่าแกมันดีนะ แกอย่าลืมไปซื้อตาม และแกก็อย่าลืมฝากทิ้งท้ายในรายการ voilà snow best จะย้ำเสมอว่า อย่าเพิ่งเชื่อจนกว่าเราจะได้ลอง you ไปลองที่เคาน์เตอร์แล้ว you จะรู้ว่า แกมันดีจริง ๆ นะแกอะไรแบบนี้แหละมันดีนะ เออ แกไปหาซื้อไปดูไปลองที่สาขาก่อนเพราะว่าพนักงาน Bobbi Brown ของเรายินดีต้อนรับ ท่านผู้ชมทุกคนนะจ๊ะสำหรับรายมาเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการนะจ๊ะ ข้อดีของมันก็คือมันสวยมัน glow มาก ข้อเสียนี้แทบจะหาไม่ได้เลย นอกจากแบบว่ามันแค่แบบอาจจะแตกง่ายเลยแบบนี้เออนั่นอาจจะเป็นข้อเสียมันแต่ฉันยังไม่ทำแตก ฉันก็ไม่บอกว่ามันเป็นข้อเสีย หรืออาจจะแตกในเทปนี้ไม่ใช่แล้ว มันไม่ถือว่าเป็นข้อเสียนะจ๊ะก็สำหรับรายการ Snow Best มาถึงในช่วงสุดท้ายแล้ววันนี้นะจ๊ะจะบอกเพื่อนทุกคนว่าอย่าเชื่อจนกว่าจะได้ลอง ไปลองที่เคาน์เตอร์ว่ามันดีหรือไม่ดีจริง ฉันก็ไม่ได้รับการโฆษณามาว่าพี่คะช่วยพูดหนูหน่อย อะไรแบบนี้นะจ๊ะสำหรับวันนี้เราลาไปก่อนแล้ว และอย่าลืมฝากติดตามในครั้งต่อไปของรายการ voilà snow best นะจ๊ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีจ้า บ๊ายบาย